สวัสดีทุกท่าน เดี๋ยวจะพาเด็กหญิงป๊อบนี่ก่ออิฐบล็อกนะวันนี้ พอดีเราบอกปูน โอ้ เด็กหญิงป๊อบนี่ฝีมืออยู่ได้ในการผสมปูนนี่ ไป เอาอิฐ เอาปูนมา อิฐบล็อกมาวาง ลุยการลุยงานพี่น้องเอ้ย
มีส้มไปย่างไป
ตอนนี้ย่างมันที่ละ อิฐอาดื้อหน่อยเด้อ เติม
โห อยู่สี่กว่าสตาร์ทมือใส่ตะเกียบตะวันเจียเด้ กินเล่นหน่อยดู
เติมไอ้พวกเลย เติมเอาวางให้ตะกี้แหละ
อีสมอะ ฮะ โอ้ย ป๊อบกินนะ รับอันกี่ดินะ เป็นกับรับอันนะกี่ดินะ
เดี๋ยวลงไปเองเนาะ เอ้ย เราเป็นเบะ เบะอันกับเบะเนี่ย มือโลนอันเปลือกกว่า
โอเคนะ ลืมไประวังให้หนึ่งเบะอะ เมื่อกระต่ายแจกเจียมไปนะ มาจะเอาลูกชนะ
โอ้ แสดงว่าเบะเนาะ มาเบะเนาะ โอ้ ไปบนดูเลย เบื่อยากพอเอาไปแทรกทางเบะนะ ไปแทรกทางเบะอะนะ
บึ้นเบี้ยแกดองอะ
แกดองมันเบะ
บึ้นเบี้ย
แกค่อยว่าวันเจีย มานั่งเพื่ออันเงียบๆ สกินมานั่งกัน เยียยากมานั่งบัดจะหน่อยดิ อันนั้นตะกี้บินตัวแรกประตังเงียนเทพไทยก็ได้ อันประตังเงียนนะครับกลบบ่าวอะ แลดออกมาแต่ดงนะ มุ้ยโปะจอน
โอ้ มันจะดาว เราเลิก พวกก็เปิดด้วย รีเปิด
เพื่ออันละโวจะได้ตั้งเบาอ่ะ
อ้าว
อันเฮิมเบาอันกี้กราดไปแล้ว ชานเนี้ยเนาะ
บักยีเริ่มนะ บ้าเริ่มนะ มือเนี่ยมือเนี่ยก็เปิดผมพูดรู้เนี่ยมือเด้อ่ะก็สู้ภาษาเออที่ไหนนะ
มูกันเนี่ยเปิด
เออ
แม่งก็บ่เคยเห็นมูกันเนี่ยไปเลยแต่เลย อะไรเปิดตะเบื้อฮะ
อืมเปิดสะดาว
เปิดต้มเรากินไว้อะ
พวก เดี๋ยวเลย เลอเนี่ยนะ ตามเราหน้ามุปรณะเรา
จมปัวอะไรโวไปมามักอิดกันเนี่ยมูดเนาะ เอาอันเลือยังที่มาอิดที่ไหนอะ ที่โวเบโวยะ อีส้มอีกันเนี่ยมูดไปแล้ว
โอ้ยกระเป๋า
มันจันนายแล้ว
<coughs> เอาไม่เกี่ยวล่ะ ตรงอะไรตัวนั้น นั่นก็เนี่ยซิวนั่นก็เนี่ยไอ้ส้มกับเส้นนะนั่นก็เนี่ยเพี้ยอะไร เออ เป็นเป็น โน่ก็ตามมาเลยเผาบุกยีจ้ะนะ
อันนี้เปิดประทีนะ ว่าเฮิมมาท่านมาพูดบิน
18จะได้ยี่ได
กว่า ให้ส้ม
18จะได้ยี่ได
เออแล้วกว่าหักอีเมา
เออ
เมาเสมอเสมอกว่าอีก
ฮะทำไม่ได้
18จะสมองอันยังไปควบอ่ะ
ถูกนะ
28อะอะไรจะมาตั้งเงี้ย แม่นวะ
โอ้ 18
อะไร อะไรจะดังอีบื้นในบื้นยี่เยอะ
18บาทนะอะไรก็โตพูดโน้เมย์กับโตมหาเบศ โอ้ได้คือมหาลัยก็พูดโย
บ่เลยไปอันที่ บ่เลยไปส้มอายุ14 15
คำนั้นเลยโตคุยฮะ ไม่เคยว่าจะเกี่ยวว่ามือจะยังมือจะตัด เราก็เร็วเต้บางตัวมือจะมือยากมือ อีตัวหมอพูดดีกว่า ไหนอีก
ขอตีให้ครับ
ไม่ได้
ขอตีกี่ให้เลย
มาสีเหลืองก็หมอ
ยังยิงแบกกบมาดื้อ
แม่แต่ง
แบแตงละ
ไปเจอ แต่เพื่อนน่ะ มีเขาตีพอดี
ให้แล้วนะคนตีละ
สีเหลืองอยู่เลย เท่าดิ
กว่าดึงโต๊ะฮะ
กว่ามันนั่งที่ไหนกว่าจะหาเจอเอาไปที่ไหนเอาไปที่ไหน เบรกปั๊มเบ๊ทำที่หนา
ถ้าเท่ากับปอจะได้ให้มันได้ปอจะได้
มีโว้ย
เห็นว่าเออเลยจริงกว่าสิ ลูกเป็นว่าจะหาเจอกูดังกว่า
กว่าก้มสะดุดดึงจะตัว
มาดังที่แล้วไป
นั่งแล้วไม่ปอจะตัวให้ปอจะตัวบินได้
ก็ไปเบะดึงจะได้ที่ตู้บ่ไหว
เสียละ ตีจังวะ người thay video đó vậy này.
มีโซ่ก็ดึงตัว
ไม่เลย อียังพี่
อีมาเป็นอะไรอ่ะ
เมามาจะเซ็งตา
เมา
ยี่เลยทีไหน
ทำเมาบ่ดึงกันอะไรนะ
เด็กหญิงเมา
ทำเมาบ่ดึงกันอะไรวะ
เมาก่อนหมู่
เมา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  บายยาเมียนยาพักปะเปิดจับ มาทำทางยาเอ็ม เมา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  เมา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  แรงรถมากเลยอะไรนะ
โอ้โหแน่นอน
เดี๋ยวช่วยด้วยหน่อย
โอ้มาแล้วทีมงานพี่น้องเอ้ย ชิวมาแล้ว ทีมงานเที่ยงทำตัวนี่ เที่ยงจะมาเฮ็ด พี่น้องเอ้ย ทันเขาแล้วบัดนี้ เกี่ยวคู่ได้บัดนี้ ตักมาสองคู่ เลือกไม่ถูกเลย
นี่ก็นะ มันมีกลิ่นไปกลางมันเป็นกลิ่น มีเออนะ
มาวะ
เล่นเตะแล้วบนแต่เจียว
ตรงไปเสกพระรามเป็นเลาะเชื่อมิด ตอนตะกี้มันมีมงแตกเนาะ
มีมันเพลงวินเพลงอ่ะ
มันมีรถด้วยนะ
นี่นะไม่สิเด้
รถซิวดึงเหรอวะ
โอ้ซิวดึงเนาะ มาบัก ไอ้ก็ต้องซิวระเบิดเลยบักจาน
นะ
ตามไม่นี่ส่ง เออมาหันจีเด้อ
ลงไปฮิวโซ่ไปจะไหน มาส่งมา
นู่นที่อาหารอยู่ อ้าวตกตก
ห้อง3 เมตรนะพี่น้องเอ้ยฮะ ฝากไว้เท่านี้ครับผม เด็กหญิงส้มก็มาแล้ว ส่วนอันนั้นก็ไม่มีอะไรอ้อนแต่แม่อย่างเดียว งานการไม่ทำร้องหาแต่อีป๊อบอย่างเดียว เอ้ย เห็นแล้วเมื่อยน้ำมีลูกน้อยนี่พี่น้องเอ้ย เออคุณไปกินน้ำส้มแล้ว เอออะ ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ